แสนดีจับได้ไหมลูก
อึบอึบพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะคายอ่ะนับเม็ดดู
โอ้โห โอ้ย อันนับเม็ดนับเม็ด
เอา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 
อันนับเม็ดดู
เอาเอาออกมามันจะคายลูก
ว่าแสนดี แสนดี
โอ้โหนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้แสนดีมานาอีกแล้ว
มามาอีกแล้ว
มาดูข้าวสีทองเต็มท้องทุ่งเลยวันนี้รอบก่อนมายังเขียวอยู่เลยทุกคน วันนี้แสนดีมาบังเข้า
แดดช่องเนาะ
บังเป็นสีทองไปแล้วเดี๋ยวจังนั้นพอเกิดได้เกี่ยวแล้วนี่ นี่ทางนั้นนะทางนั้นกำลังสีนะทุกคนเห็นไหม อ่าแสนดีมา แสนดีมานาเหรอลูกหื
ช่องตายอะ
หมูอ้วง
แดดช่องตายอะ
หมูอ้วงชอบล้อผู้สาวขาล้อนี่ ชาวขาล้อแสนดี
หอมจัง
แสนดีครับ แสนดื้อ
เอา
แสนดื้ออ่ะ
มองหาพ่อหน่อยลูกแขนดิ
แสนดื้อ <laughs> โอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ยหมูอ้วงเอ้ย
เอ๊ะแดดส่อง
แดดช่อง
แดดส่องหน้าแล้ว แดดส่องหน้าแล้ว
หมูจุดจุดหมูจุดจุด
เอามองกล้องพ่อหน่อย
แสนดี
เร็วเร็ว เร็ว
แสนดีขา หมู มันเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้ฮะ เบิ่งหยังนี่เอ้าบ่ได้สนบ่ได้สน เหงื่อเต็มหัว <laughs> มาเบิ่งข้าวเหรอลูกใส่ข้าวหาเธอมาเบิ่งพี่พี่อ่ะมาเบิ่งนี่ว้าวห่วงข้าวห่วงนี่ อ๋อห่วงใหญ่เด้อนี่ แสนดีจับได้ไหมลูก
อึบอึบพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะคายอ่ะนับเม็ดดู
โอ้โห โอ้ย อันนับเม็ดนับเม็ด
เอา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 
อันนับเม็ดดู
เอาเอาออกมามันจะคายลูก
ว่าแสนดี แสนดี
โอ้โหนับในแขนอีกนะจ๊ะ เอาพ่อนับ
แต่เฮียไปเท่าไหร่กันเท่าไหร่เลย
ก็อย่านะพี่เหลืออยู่
นะ นับนะ สอง สี่หกแปด สิบ สิบสองสิบสี่ สิบสี่เมตรหล่นแล้ว สิบสี่เมตรทุกคน งวดนี้มีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน <laughs> โอ้ยไปดึงเข้ามาเบิ่งดูนี่สิกินนี่ เห็นดิบังพ่อสิกิน เออ เบิ่งพ่อสิกินนี่ลูก
อันนี้บ่ได้ให้บ่ได้ให้ดึงเลยนี่ค่ะ
อืม
วันยามให้จับข้าวสารนะ
อืม
เพื่อที่จับได้
อืม
อันนี้บ่ได้บอกให้ดึง เอาซะ
โมเมนต์แสนดีสิได้กำเข้าเข้ากากสวัสดี <laughs> มันได้การกำเข้าสารแล้วมันยากนี่เบิ่งเด้อ หมูว่านี่ โอ้เย็นดีเนาะอยู่นี่ลมเย็นมากทุกคนเบิ่งถือว่ามันสีแดดนะแดดแต่ว่าเย็นลมเย็น เพิ่นบอกว่าอีกประมาณสองมื้อก็สิ หนาวขึ้นนะ ประมาณสองถึงสามองศาหรือสามถึงห้าองศาก็บ่แน่ใจ ก็คือรวมๆแล้วเดือนนี้น่าจะลดลงประมาณสิบองศานะผมก็ว่าประมาณยี่สิบองศานี่แหละ ถ้ามันหนาวนะ ถ้าตามที่เขาคำนวณไว้ แต่ว่าบ่แน่ใจว่ามันสิหนาวหรือบ่ เราก็เตรียมตัวหนาวอยู่ได้ ถ้าบ่รู้ว่าสิได้หนาวหรือบ่เนาะ <laughs> บ๊ายบายก่อนลูกอ่ะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศกลางทุ่งนาเนาะ พาแสนดี มารับลมด้วยนะครับ
บ๊ายบายพ่อเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเป็นไหม
โอเค
อืม
โอเคโอเค
บ๊ายบายเป็นไหมคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนดีหมูอ้วน
บ๊ายบายยังไง
บ๊ายบายก่อน <laughs> โอเค ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ